สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะแวะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมีดโกนหนวดนะครับของแบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า PETCH Club นะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยจริงๆเขามีคอนเซปต์ที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับก็คือว่าเขาอยากจะให้ผู้ชายเนี่ยสามารถจะใช้มีดโกนหนวดที่เป็นแบบระดับ 5 ใบมีดนะครับที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีบริการจัดส่งถึงบ้านนั่นแปลว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยสั่งซื้อนะครับเราสามารถที่จะซื้อตัว refill ก็คือตัวใบมีดโกนเนี่ยแบบลักษณะคือให้เขาส่งทุก 3 เดือน ให้เขาส่งทุก 6 เดือน หรือว่า 8 เดือนก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องออกไปตามหาใบมีดโกนเลยนะครับก็คืออยู่ที่บ้านแล้วก็สั่งให้เขาเนี่ยเป็นแบบระบบ automatic แล้วก็จัดส่งมาให้เราได้นะครับนี่สำหรับเซตนี้ที่ผมนำมารีวิวนะครับเป็นเซตที่ชื่อว่า Value Set นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่เซตละ 699 บาทนะครับในเซตนี้เพื่อนๆจะได้อะไรกันบ้าง เรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าเซตนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสทดลองใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเจลหรือว่าตัวใบมีดโกนนะครับ เริ่มต้นเลยเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับนี่ก็จะเป็น บัตรนะครับ Welcome to the club นะครับสังเกตว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่า club ใช่ไหมเจ้าของเนี่ยชื่อว่าคุณเพชรนะครับแล้วก็ที่เขามีคำว่า club เพราะว่าเขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสมัครสมาชิกในการที่จะสั่งซื้อใบมีดโกนของเขาแบบเป็นรายเดือนนะครับโดยที่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะให้แบรนด์เนี่ยจัดส่งทุกๆกี่เดือนนะครับก็จะมีตั้งแต่ 1 เดือนไปจนถึง 8 เดือนก็เลยกลายเป็น PETCH Club นะครับสิ่งที่ผมชอบในโลโก้ของเขาก็คือว่าเห็นไหมตัว T เนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นตัวมีดโกนหนวดเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับกับแบรนด์ กล่องเนี่ยมาในแพ็กเกจที่ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ทำได้ดีมาก เหมาะสำหรับมอบเป็นของขวัญนะครับหรือว่าสาวๆเนี่ยอยากจะสั่งซื้อให้แฟนหนุ่มก็ได้นะครับในราคา 699 บาทเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆ ตามที่คอนเซปต์ของแบรนด์เขาเนี่ยตั้งใจจะทำให้กับทุกๆคนนะครับที่จำเป็นต้องใช้มีดโกนหนวด เรามาลองดูว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นกล่องนะครับนี่เป็น handle นะครับนี่ก็จะเป็นเซตนี้นะครับแต่จริงๆผมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าแค่เอามาแพ็คใส่กล่องแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อยากจะให้ดูดีไซน์นะครับก็จะเป็นสีเงินสวยงามนะครับเป็น silver แล้วก็จะตัดด้วยสีส้มนะครับก็จะเป็นธีมสีของเขาเลยนะครับแล้วก็จะมาเป็นด้ามจับลักษณะแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวใบมีดนะครับทั้งหมด 5 ชั้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการจะปลดออกนะครับนี่เราก็สามารถกดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกได้เลย ซึ่งเปลี่ยนใบมีดเนี่ยได้ง่ายนะครับด้วย step เดียวนะครับแล้วก็เวลาที่จับหรือการโกนเนี่ยก็เท่าที่ผมลองใช้เนี่ยก็เรียกว่าน้ำหนักกำลังดี คือไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวใบมีดเนี่ยเป็นระบบแบบ 5 ชั้นนะครับก็มีความคมแล้วก็ smooth มาก เพราะว่าเขาจะมีแผ่นยางที่รองนะครับทางด้านบนแล้วก็ทางด้านล่างแบบนี้นะครับเวลาที่ซื้อนะครับก็จะเป็นลักษณะคือมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับก็อยู่ในกล่องที่สวยงามมากๆนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ handle นะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่เพื่อนๆจะได้ในเซตนี้ก็คือเป็นตัว refill นะครับก็คือเวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยใบมีดเริ่มไม่คมละเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนใบมีดนะครับซึ่งเขาก็จัดเต็มมากนะครับจะมาในกล่องที่เป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 อันด้วยกันนะครับใบมีดเนี่ยจะเป็นแบบ 5 ชั้นนะครับผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าใบมีดโกนเนี่ยครับยิ่งชั้นจำนวนเยอะเท่าไหร่ราคาจะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับยิ่งชั้นมากขึ้นเท่าไหร่เวลาที่โกนเนี่ยก็จะให้ความการเก็บ detail งานที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความ smooth ความลื่นไหลความพริ้วนะครับแล้วก็ความสุขของการโกนหนวดเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับราคาของแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดที่เป็นแบบระดับ 5 มีดโกนอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีราคาที่สูงมากนะครับแต่ว่าของ PETCH CLUB เนี่ยเขาก็ทำทั้งหมดเนี่ยมาในราคาแบบ 699 นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดีพรีเมียมนะครับสมราคามากๆเท่าที่ผมเนี่ยได้ทดลองใช้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นที่เขาแถมมาให้เลยนะครับก็คือเป็น shaving gel นะครับตัวนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเย็นสบายทำให้เราเนี่ยโกนหนวดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับปกติถ้าเราไปหาซื้อแยกเนี่ยก็ราคาหลายร้อยบาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเซตนี้เขาก็ให้มาครบเลยแปลว่าเราจะมีความสุขกับการโกนหนวดได้เลยสบายๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายนะครับจะใช้มีดโกนหนวดเนี่ยเซตนี้อยู่ที่ประมาณ 3 เดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่าหนวดของเพื่อนๆเนี่ยมีเยอะมีน้อยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่หนวดน้อยมากนะครับแล้วก็นานๆครั้งจะได้มีโอกาสโกนหนวดเพราะฉะนั้นในเซตนี้เนี่ยรวมแล้วเพื่อนๆจะได้ใบมีดทั้งหมดเนี่ย5อันถ้าเป็นสำหรับ Martin Phu ใช้เนี่ยผมอาจจะใช้ได้แบบ 5 เดือนเลยก็คือเดือนละ 1 อันนะครับเพราะฉะนั้นพอถึง 5 เดือนปุ๊บผมก็ให้เขาเนี่ยส่งใบมีดตัว refill เนี่ยนะครับเขาก็จะมีใบมีดพร้อมกับตัวเจลถ้าจะเป็นราคาประมาณแบบ599 หรือ 499 ประมาณนั้นนะครับคือถ้าสมัครสมาชิกเนี่ยทุกอย่างจะได้ลดอีก 100 บาทนะครับอย่างเซตนี้เนี่ยอยู่ที่ 699 นะครับถ้าเกิดสมมติสมัครสมาชิกเนี่ยก็จะได้ในราคาแบบ 599 นะครับแล้วก็เวลาที่เราสั่งตัว refill เนี่ยเราก็จะซื้อเป็นเฉพาะตัว refill กับตัวเจลเขาจะมาคู่กันก็จะได้ราคาที่ย่อมเยาไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการส่งสินค้ามาให้เราแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับซึ่งผมคิดว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดมากๆที่อยากจะมีโอกาสใช้มีดโกนที่ดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับคือไม่แพงแล้วก็เหลือเงินเอาไปทำอย่างอื่นนะครับที่สำคัญเวลาที่คนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย <coughs> บางครั้งเนี่ยจะออกไปหาในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในห้างสรรพสินค้านะครับต้องไปหามีดโกนที่มีคุณภาพเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวเลือกในท้องตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับอย่างของผมเนี่ยอยู่ในกรุงเทพอาจจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะเดินไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ได้แต่ปัญหาอันนึงที่มักจะเกิดกับผมเป็นประจำคือ <coughs> สมมุติว่าผมซื้อตัวมีดโกนมาใช่ไหมครับมีดโกนของแต่ละแบรนด์ก็จะมีตัวใบมีดเนี่ยของแต่ละรุ่นผมก็จะต้องไปนั่งงมว่าเอ๊ะสรุปว่า ด้ามจับอันนี้มันตรงกับตัวมีดโกนเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นของ PETCH Club เนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเลยครับพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะส่งตัว refill มาให้เราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสะดวกนะครับแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่า ถ้าคิดคำนวณนะครับในสไตล์ Martin Phu ว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าซื้อแบบราคาแบบไม่ subscribe นะ 699 นะครับและถ้าเพื่อนๆใช้ไปประมาณแบบ 3 เดือน แล้วก็เปลี่ยน 1 ครั้งเนี่ยจะตกอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ 233 บาท แต่ถ้าเกิดเลือกเป็นแบบสมัครสมาชิกนะครับจะได้ในราคา 599 ใช้ไปใน 3 เดือนจะตกเดือนละ 199 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเซตนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบสมัครสมาชิก 599 บาท แล้วเพื่อนๆสามารถใช้ได้ 5 เดือนนะครับก็เกือบครึ่งปี ก็ตกเดือนละ 119 บาท ในการที่จะใช้มีดโกนในระดับที่พรีเมียมนะครับแล้วก็แบบใบมีดเนี่ยมีความคมมากนะครับแล้วก็ <coughs> เป็นแบบ 5 ใบมีด ซึ่งสะดวกและทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า happy ในการโกนหนวดนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือที่เขามีตัว shaving gel มาให้เราด้วยในเซตนะครับมันเป็นอะไรที่แบบเขาคำนวณมาแล้วว่า ปริมาณของ shaving gel กับปริมาณใบมีด refill เนี่ยก็คือจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะมาในแพ็กเกจที่มีความสวยงามนะครับมีความมินิมอลนะครับแล้วก็กล่องแบบสวยมากนะครับคุ้มค่าสมราคานะครับแล้วก็นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็มีบริการจัดส่งมาถึงบ้าน โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกไปตามหาเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมลองใช้ผมคิดว่าถ้าผู้ชายได้ลองใช้แล้วจะมีความรู้สึกว่าชอบ แล้วก็คุ้มค่ากับราคานะครับเพื่อนๆลองไป <coughs> ดูในท้องตลาด แล้วก็ลองไปเปรียบเทียบราคาของมีดโกนในลักษณะประมาณแบบนี้นะครับที่มีคุณภาพประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะมีราคาที่สูงมากๆ โดยเฉพาะตัว refill ซึ่งแพงมากนะครับสำหรับใบมีดเกรดพรีเมียมระดับนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่มีความคุ้มค่านะครับ ที่เขาสามารถทำราคาได้นะในมุมมองของผมผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่า1เลยครับคือเขาเป็นคนที่นำเข้าคือเป็นคนที่แบบนำเข้าทั้งหมดเนี่ยมาด้วยตัวเอง อันที่2นะครับก็คือว่าเขาไม่ต้องเสียให้กับห้างสรรพสินค้า คือสมมุติเวลาที่เราของเนี่ยขึ้นห้าง แน่นอนว่าทุกคนจะต้องเสียค่า GP ค่าส่วนต่างค่าคอมมิชชั่นต่างๆให้ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ 20% 30% หรือว่า 40% อันนั้นนะมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องจ่ายเงินมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเสียค่าโฆษณาในการสร้าง branding นะครับให้เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก เพราะฉะนั้นพอเป็นตัวนี้เนี่ย <coughs> เขาเนี่ยจัดส่งถึงบ้านเลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้กับห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าพรีเซนเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเขาขายคุณภาพกับราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็ดีไซน์ที่ถือว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ใบมีดได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นเป็นแบรนด์ที่เขาขายแบบสินค้าเลย ก็เลยสามารถที่จะทำราคาได้ดีกว่าแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดนะครับ และที่สำคัญคือผมว่า <coughs> เขาโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากจะขายจริงๆ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็คือจะ hit to the point เลยครับ คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี ราคานะครับ แล้วก็มีวิธีการสั่งซื้อต่างๆ ที่ใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกมากนะครับเนี่ยเข้าไปได้เลยครับที่ PETCH CLUB แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะลองนะครับ สามารถที่จะลองซื้อเป็นเฉพาะตัว Handle ก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวด้ามจับกับใบมีด 1 อันเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 199 บาทนะครับ ลองใช้ดูก่อนว่าใช้แล้วโอเคไหมนะครับ feeling ของการใช้งาน work หรือเปล่า แล้วค่อยสั่งเป็นตัว value set ก็ได้ หรือว่าค่อยสั่งเป็นตัว refill เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง Martin Phu มากๆนะครับ เราจะได้เหลือเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วที่สำคัญเราจะได้มีความสุขกับการโกนหนวดทุกๆ ครั้งนะครับในยามเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหนุ่มๆในช่องนะครับ หรือว่าสาวๆที่กำลังอยากจะมองหาข้าวของให้คุณพ่อบ้านนะครับ ผมว่าเซตนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเซตที่เป็น value set จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับ ขอบคุณแบรนด์ PETCH CLUB ด้วยนะครับ ที่ส่งของมาให้ผมได้ทดลองใช้นะครับ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อน สวัสดีครับ